สถาปนาเวทีมวยราชดำเนิน 70 ปีครับโดยผลงานโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับ นี่เป็นมวยคู่ที่ 5 ครับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมต่อน้ำหนัก 2 ปอนด์ครับพระจันทร์ฉายมา 119 ส่วนเพชรน้ำงามสอมีอุดรมา 121 ครับ เพชรน้ำงามนี่ในรอบปีที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มสดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับ3 ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะคะแนนวีรชัยววัฒนานนท์ได้แชมป์122 ปอนด์ราชดำเนินชนะหยาดฟ้าราชานนท์ชนะยอดมงคลต่อหลัก2ครับ ส่วนพระจันทร์ฉายครับ ชนะเพชรอภิมลศรีชนะหยาดฟ้าและก็ชนะยอดมงคลต่อหลัก2เช่นเดียวกัน ในรอบปีที่ผ่านมานี่พระจันทร์ฉายแพ้เพียงไฟเดียวก็คือแพ้ยอดมงคลนะครับและมาล้างตาเอาชนะได้ และคู่ชกของเขาทุกคนนอกจากเหนือจากยอดมงคลแล้วนะครับ พระจันทร์ฉายต้องต่อน้ำหนักทุกคนครับ ถือว่าถ้าเกิดชนะไฟนี้ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นครับ นักมวยยอดเยี่ยม ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สยามกีฬาอวอร์ด เป็นมวยที่เก่งหาตัวจับยากครับพระจันทร์ฉาย เพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนี่แม่ ก็ต้องลุ้นกับแสงมณีครับ แข้งซ้ายครับเพชรน้ำงามครับมาสู้ครับนักชกจากวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีโอกาสขึ้นมาเจอพระจันทร์ฉายก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วครับเพชรน้ำงาม โดยผลงานการสร้างของกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับ ส่วนพระจันทร์ฉายก็ศึกวันทรงชัยครับ เป็นมวยที่ชิงจังหวะชิงไหวชิงพลิบครับ ฝีมือจัดจ้านทั้งคู่นะครับ เล็กกว่าสั้นกว่าต่อน้ำหนักด้วยครับพระจันทร์ฉายแต่ว่าเกรดมวยชื่อมวยชั้นมวยดีกว่าพระจันทร์ฉายนี่ 140,000 ครับค่าตัวของเขา ดูครับ เตะหมุนเลยทีเดียวครับเพชรน้ำงามทั้งนี้ทั้งนั้นเจอพระจันทร์ฉายนี่ก็เรียกว่า ทำลายจังหวะหมดครับ แข้งซ้าย ออกซ้ายได้ออกขวาดีครับตอนนี้อยู่กับเสียแขกครับสีเสื้อดำก็คือปอเพชรน้ำทอง นักชกจากเขตบางประกอบกรุงเทพครับวางแข้งซ้ายแทงซ้ายกำปั้นขวาครับ มาเป็นชุดครับเพชรน้ำงามแม่เราไปลงล่างลงล่างปุ๊บมาขึ้นบนครับต้องขึ้นบนแล้วครับนักมวยครับพยายามอย่าลงล่างเอาแทงเข่าขวาไปครับ โอ้โหดูแกจับครับรัดแบบนี้นี่ให้คู่ต่อสู้อ่อนแรงครับ แล้วออกมาผ่อนเกมกันหน่อย แหมก็ คือดูความคลาสสิกครับมวยคู่นี้ไม่ได้ดูความระห่ำเดือด ดูวิธีคิดดูวิธีชกของนักมวยยอดฝีมือครับ แข้งไปเจอแข้งคืนครับ เร็วครับพระจันทร์ฉายเข้าออกเร็วมากครับ เพชรน้ำงามนี่อย่าลุ่มล่ามครับเอาฮุกซ้าย ฮุกซ้ายครับโดนครับพระจันทร์ฉายเอาฟันศอกขวาครับเพชรน้ำงาม เพชรน้ำงามบอกว่าจะถอยไปไหนเพื่อน พระจันทร์ฉายก็ไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับมีโต้อย่างนี้ครับ ดูครับลีลาของเขาครับ นี่ถือว่ามีแฟนสวยนะครับพระจันทร์ฉายนี่ คนมีแฟนสวยทำอะไรก็ดูดีครับที่สำคัญและเก่งด้วยครับ ตัวเขาเราเก่งด้วยเจ้าของฉายาฉายเป็นชุด ตลาดหลักทรัพย์ในยกนี้นี่โอ้โหต่อแพงไปแล้วครับ พระจันทร์ฉายได้เปรียบ ก็ต้องกระตุ้นกันและกันแหละครับทีมงานของเพชรน้ำงามครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วครับ ได้ขึ้นมาเจอยอดฝีมือ ในเวทในพิกัดนี้โอ้โหกวาดสายตาไปทั่วโลกและไม่มีใครแล้วครับ สู้กับเขาลำบากอะ แข้งซ้ายแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ แข้งซ้ายครับ เตะหลุดเอาวางขวาไปแข้งขวาแข้งซ้ายคืนด้วยซ้ายโอ้โหแลกแข้งกันมันครับแล้วมีหมัดมีแข้ง ดูครับเพชรน้ำงามครับ คือชกแบบนี้นี่ไม่ว่าแพ้ไม่ว่าชนะก็ได้รับเครดิตครับ ไม่เสียของถ้าเกิดชนะได้ถือว่าเป็นโบนัสนี่ครับบอกว่ามาเลยเพื่อน พระจันทร์ฉายบอกว่าไปอยู่แล้วครับ ฮุกซ้ายขณะที่พระจันทร์ฉายนี่วางแข้งซ้าย ไปเตะเขาแต่ว่าตัวเองนี่ขาอ่อนล้มไปครับ เข้าผิดทรงไปหน่อย ล่าง ซ้ายครับนี่ก็ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายแต่เจอขวาครับ โอ้ตั้งรับจับทางดีมากครับพระจันทร์ฉายจุกจิกชกยากสายตาดี ฮุกซ้ายแข้งซ้ายหลุดเจอแข้งขวาครับเกี่ยวแล้ววางขวาครับเพชรน้ำงาม แทงซ้ายไป ไม่ง่ายครับ ฮุกซ้ายดูครับซ้ายขวาจวนลมครับ พระจันทร์ฉายออกมาแนวมั่นใจแล้วเอาได้แข้งขวาดันโอ้ดูครับดันล้มเลยครับ สถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับโอ้โหเจอซ้ายหน้า คือพอคู่ต่อสู้ขยับปุ๊บซ้ายหน้าพระจันทร์ฉายออกเลยครับ น้ำหนักอาจจะไม่หนักเหมือนเท้าหลังเพียงแต่ว่า มันชัดเจนแหละครับคู่ต่อสู้ดีป้องกันลำบากนะใช้ ขาหน้าออกอาวุธก่อน ป้องกันลำบากและที่โอ้โหดูครับปล้ำดอกนี้แล้วไปลงอยู่ข้างล่างซะด้วยครับเพชรน้ำงามครับ แม่หัวใจนะสู้ครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีครับหลักเหลี่ยมนี่ดูเป็นรองแล้วนะครับ ร้ายจริงๆครับอาจารย์ฉายครับนี่ครับดูซ้ายหน้าของเขา หนักสู้เท้าหลังไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนไปครับว่ามันสามารถทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แล้วก็มันได้ ความชัดเจนนะครับ เพราะเป็นจังหวะที่คู่ต่อสู้บังไม่ทัน ฮุกซ้ายล่างแล้วก็ขึ้นบนครับน้ำหนักชักจะเบาไปแล้วครับเพชรน้ำงามครับ โอ้โหดูครับ เจอแข้งซ้ายไปก่อนครับก่อนที่กำปั้นขวาจะถึง กระแทกหมัดซ้ายครับพระจันทร์ฉายไม่เล่นด้วยแล้วครับแน่ดูครับโอ้ ดูครับสายตาของพระจันทร์ฉายหมดยกครับ โอ้สบายสบายครับสบายกว่าเดิมอีกครับ ยก5ไม่ต้องดูนะครับคุณผู้ชมครับขาดไปแล้วครับ กับยอด 3,300,000 เศษของศึกส.สมหมายสถาปนาราชดำเนิน70 ปี เสียแขกแจกทองแจกเงินครับมีอัดฉีดแน่ๆไม่ต่ำกว่าแสนรวมค่าตัว140,000ก็ไฟนี้ก็ต้องมี 240,000 เป็นอย่างน้อย 240,000 ถ้าเกิดชกเดือนละครั้งก็ มากกว่าเงินเดือนรัฐมนตรีครับ นี่แหละครับพระจันทร์ฉายครับได้ลุ้นครับทุกรางวัลที่เหลือครับ ทุกๆองค์กรครับสำหรับฟอร์มการชก